สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นพระขุนแผนสะพายดาบนะครับหลวงพ่อทาบนะนะครับ ก็เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้นะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ แล้วก็จะมาพูดคุยกันนะครับนะในจุดสำคัญในการดูพระแท้นะพี่ๆนะก็จะมา พูดคุยประสบการณ์การเล่นหาพระเครื่องการดูพระแท้ของผมแล้วกันนะครับเนาะที่จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆในวันนี้นะครับผมนะ นะครับ ก็นะครับพระขุนแผนสะพายดาบองค์นี้นะครับเนาะ <coughs> นะครับ ดูนะครับดู ดูเห็นไหมครับรอยปาดนะครับเนาะเนี่ยรอยปาดนะครับหรือหลังกาบหมากแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ ที่ดูดีนะครับแล้วก็ดูชอบและทำให้เป็นแบบผมดูแท้นะครับก็คือเนี่ยนะครับ ชะแลกนะนะครับทำให้แท้ดูง่ายนะ พระหลวงพ่อทาบเนี่ยนะครับพระปีศูนย์ห้าเนี่ยชะแลกเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านลงพระไว้นะครับเพื่อที่ เป็นการรักษาเนื้อพระนะครับมันทำให้พระองค์นี้ดูง่ายนะครับเห็นไหมครับชะแลกเนี่ยเห็นไหมครับ เหมือนหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับเนาะเห็นไหมครับเนี่ย ชะแลกแล้วดูเนื้อหาองค์ที่ในตรงจุดที่ชะแลกเปิดเห็นไหมครับ มีความเก่านะครับเราดูด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ย รอยปาดนะครับแล้วก็ดูเนื้อหาความเก่าของพระปีศูนย์ห้านะครับเนาะ นะครับพระรุ่นนี้นะครับเนาะ หลวงพ่อทาบมีมวลสารที่สุดยอดนะครับ แล้วก็หลวงคือหลวงพ่อทาบเนี่ยนะครับปลุกเสกเองหนึ่งพรรษาแล้วก็มีพิธีใหญ่นะครับเชิญหลวงปู่ทิมหลวงพ่อรัตหลวงพ่อหอมชากหมากนะครับ มาร่วมปลุกเสกทับอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะทำให้พระปีศูนย์ห้าของหลวงพ่อทาบเนี่ยนะครับ ขังนะครับขังดีเลยนะครับผมนะเห็นไหมครับเนี่ย นะครับผมนะ ก็นี่แหละครับเพื่อนๆนะครับนะ นะครับ จุดสำคัญนะครับในการดูพระแท้ที่เป็นประสบการณ์ที่ผมเล่นหาพระมาแล้วกันนะครับนะครับ นะครับบางคนก็จะให้สอนดูนั่นดูนี่นะครับดูติ่งดูขีดดูนั่นดูนี่ดูวิธีการสร้างนะครับทำมือทำเครื่องทำนั่นทำนี่นะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับในพระ คลิปก่อนนะครับพระคลิปเมื่อวานนะครับที่ผมให้ดูนะครับพี่นะนะครับดู ที่ผมไม่ได้แกะกรอบก่อนที่จะแกะกรอบในคลิปนะแกะกรอบคือแกะกรอบพร้อมเพื่อนเพื่อนพี่นั่นแหละนะครับ ผมเช่ามาอย่างนี้เพราะผมอยากจะเห็นว่าผมเช่ามาอย่างนี้นะครับนะอ่ะ ถ้าคุณไปเช่าอย่างเงี้ยครับคุณดูอะไรได้ครับนะคุณดูวิธีการผลิตได้ไหมครับคุณดูข้างเลื่อยขอบตัดได้ไหมครับคุณดูไม่ได้ครับ คุณจะดูทำมือทำเครื่องทำอะไรคุณดูได้ไหมครับปั้นกดเทหยอดคุณดูได้ไหมครับมันดูไม่ได้ครับ อ่ะแล้วทำไมถึงรู้ว่าแท้ นี่แหละครับนะจุดสำคัญในการดูพระแท้นะครับนะดู ดูเนื้อหาครับนะครับ นะครับดูเนื้อหานะครับเนาะ แต่นะครับคุณดูเนื้อหาเนี่ยคุณต้องมีภาพจำครับนะพระรุ่นนี้ คุณต้องเคยผ่านมือหรือคุณเคยเห็นพระแท้นั่นเอง นะครับข้อได้เปรียบของคนเห็นพระแท้เยอะๆนะครับนะดูเนื้อหาครับนะครับ นะครับคนเคยผ่านมือเยอะๆเขาจะรู้ครับนะครับเนื้อหาของพระรุ่นนี้นะครับพระปีหนึ่งหนึ่ง พระปีหนึ่งสี่เนื้อหาเป็นยังไงแล้วก็พระรุ่นนี้เนื้อหาเป็นยังไงนะครับเนี่ย นะก็ถึงแท้ดูง่ายเขายอมควักจ่ายตังไงนะครับถ้าจุดจ่ายตังของพระรุ่นนี้ก็คือเนื้อหานี่แหละนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะมีสองสิ่งครับที่ผมใช้ดูนะครับที่อยู่พระที่อยู่ในกรอบนะนะครับเพราะมันดูวิธีการทำมือทำเครื่องอะไรมันดูไม่ได้อยู่แล้วขอบตัดมันยังดูไม่ได้เลยนะครับ จุดนี้ใช้ดูพระเหรียญก็ได้นะครับนะครับดูเนื้อหานะครับแต่คุณต้องเคยเห็นพระแท้ในรุ่นนั้นนะนะครับ ดูเนื้อหาครับแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือนะครับเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความคมชัด นะครับ ความคมชัดมันคือธรรมชาติของพระแท้ครับนะครับถ้าเบอร์ก็คือพระถอดผมพูดถูกไหมครับ พระเหรียญเหมือนกันนะครับ พระเหรียญคุณจะไปมันเลี่ยมสมมุติเลี่ยมพลาสติกมาคุณจะไปดูดูรู้ได้ไงครับว่าขอบตัดขอบเลื่อยขอบปิ้นขอบกระบอกถูกไหมครับ ทำไมเขาซื้อขายกันได้ครับพระอยู่ในกรอบพลาสติกคนแม่นๆทำไมเขาซื้อขายกันได้ครับ ถูกไหมครับ เพราะเขาเคยเห็นเนื้อหาไงแล้วก็ความคมชัดของพระแท้นะพี่นะเขาถึงมีคำที่คนเล่นพระเขาว่ากันนะพระแท้ไม่รู้ที่พระดีไม่รู้วัดพระไม่รู้ที่ประกันแท้ เอาอย่างนั้นไม่รู้ที่จะประกันแท้ได้ยังไงอะครับถูกไหมครับนะครับถ้าคุณเคยเห็นพระเนี่ยนะครับปีหนึ่งสี่เป็นอย่างนี้อาจจะเป็นพิมพ์อะไรก็ช่างนะครับเฮ้ย เนื้อหาเหมือนหลวงปู่ตีวัดท่าเกวียนเลยเว้ยเนื้อหาสมมุตินะครับเป็นคือเป็นพิมพ์อื่นนะครับนะแต่เนื้อหาเดียวกันนะครับเอ๊ะเนื้อหาเหมือนปีหนึ่งกว่าเลยเว้ยพิมพ์คมชัดเว้ยแต่ไม่รู้ที่ นะครับแต่เราเป็นซับแต่เราเป็นสายพาณิชย์นะครับเนาะ ซื้อมาซื้อมาแบบไม่รู้ที่เราก็ปล่อยแบบไม่รู้ที่ครับนะครับ ได้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าเหล้าค่าบุหรี่ค่าข้าวก็เอาแล้วครับสำหรับคนพาณิชย์นะ นี่แหละครับมันถึงว่าพระแท้ไม่รู้ที่ ถ้าคุณไปนั่งดูพิมพ์จะรู้ที่ทั้งหมดนะผมท้าเลยนะครับผมต่อให้เซียนห้างด้วยนะครับมานั่งแล้วผมตอบคำถามแล้วผมถามคำถามนะ นะครับผมคือให้ผมถามพระสักห้าสิบองค์นะครับถ้าตอบให้หมดเนี่ยนะครับ ผมจะให้เงินเลยนะครับเนาะ ผมให้เงินแสนหนึ่งก็ได้อะนะครับเนาะผมขอห้าสิบองค์นะนะครับ แต่พระผมผมผมเอามาถามนะนะครับแต่คุณต้องตอบให้ได้นะครับเนาะถูกไหมครับ ผมเอาพระกุล้อพิมพ์นะครับผงสุพรรณนางพญานะพระ ออกวัดต่างๆที่ล้อพิมพ์นะครับ ผมเอาไปถามก็ตายห่ากันหมดแล้วมันพี่มันไม่มีใครรู้พระทุกวัดหรอกครับ ยิ่งพระกุล้อพิมพ์อ่ะ แล้วผมจะเอานอนกล่องมาด้วย นอนกล่องมาด้วยครับ นะครับพระกุล้อพิมพ์มันเยอะแยะมากมาย นะครับ มันไม่มีใครตอบได้หรอกครับมันไม่มีใครรู้ไปทั้งหมดหรอกครับแต่สิ่งหนึ่งที่ ทำให้เป็นพระแท้ไม่รู้ที่ประกันแท้ได้ก็นี่แหละนะครับเนื้อหาและความคมชัดมันเป็นธรรมชาติพื้นฐานของ พระแท้เห็นไหมครับเนี่ย แต่คุณต้องเคยเห็นพระนะครับเคยเห็นพระแท้นะ <laughs> นะครับอย่าเอาพระเก๊มานะนะครับตากลับอย่างนั้นเขาเรียกตากลับนะครับเช่นกันครับนะครับเนาะนี่นะครับเนาะดูเนื้อหาของพระปีศูนย์ห้านะครับดูคราบชะแลกเห็นไหมครับ แล้วก็ดูรอยปาดเห็นไหมครับ เหมือนกันครับ นะครับ นะครับจับจุดให้ถูกครับนะครับใช้ดูมันใช้ดูได้หมดแหละนี่นะนะติงขอบติงขอบเสี้ยนเส้น วิธีการสร้างอันนั้นอันนี้โรงงานปั๊มเครื่องทำมือมันดูได้หมดแหละครับ แต่มันลองลองลงไปนะครับจุด ที่ใช้ดูหน้างานจริงๆนะครับไม่งั้นเขาซื้อขายกันไม่ได้แล้วครับพระในกรอบหรืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูแกะดูก่อนดิมันพระโรงงานหรือว่าพระทำมือวะ ถูกไหมครับ นะครับถ้าคุณเห็นอะไรบ่อยๆนะครับ คุณเห็นพระแท้บ่อยๆนะครับ <coughs> อย่างเงี้ยผมบอกตลอดนะเคยผ่านมือผมไปแล้วนะครับเนาะ ผมก็ถึงว่านะครับก็จ่ายตังค์กันได้เลยนะครับเนาะเพราะมันธรรมชาติพระแท้มันอยู่แล้วนะครับเนาะอันนี้ต้องขออนุญาตนะครับเราจะของใหม่ด้วยพอดีติดจองนะครับเนาะติดจองก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับเนาะว่า จุดสำคัญในการดูพระแท้คืออะไรนะมันเป็นไปพี่ นะครับ มันแค่นั้นเองนะครับเนาะจะได้ จะได้ไม่หลงทางจะได้ไม่งมงายนะครับเนาะ <coughs> มันใช้ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบครับนะครับมันใช้ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบนะครับเนาะ นะครับถูกไหมครับ นะเราเหมือนเราออกรบนะครับเรามีธนูเรามีอีดาบนะครับเรามีปืนถูกไหมครับนะรบระยะไกลเราก็ต้องใช้ปืนถูกไหมครับระยะไกลมากก็ปืนคอปืนโคกถูกไหมครับระยะประชิด ก็ดาบถูกไหมครับเออนะครับมัน เล่นพระนะครับมันเหมือนกันนะครับ เราขอเขาดูอะไรได้เราก็ดูตรงนั้นแหละนะครับเราจุดสำคัญแต่ที่ถ้าพระเลี่ยมมาเลี่ยมทองเลี่ยมอะไรมาอย่างนั้นก็ซื้อขายกันไม่ได้สิครับ ต้องไปนั่งแกะนั่งแงะถูกไหมครับเขาจบได้นี่แหละครับเนาะเนื้อหาครับเพราะคนพวกนั้น เซียนพวกนั้นเขาเห็นเนื้อหามาพระแท้มาตลอดนะครับเขาดูเนื้อหาครับแล้วก็เนี่ย หลักใหญ่ใจความก็คือความคมชัดนะครับ สองอย่างเนี่ยนะครับคุณแม่นนะครับนะคุณแม่นก็โอเคแล้ว นะครับ นะผม <coughs> ผมกล้าซื้อเพราะพระรุ่นนี้ผมบอกแล้วนะครับนะผมผ่านมือผมมาพอสมควรนะครับเนาะเหมือนกันครับนะครับพระรุ่นอื่นที่เขาจบได้ก็ผ่านมือเซียนคนอื่นเขามาพอสมควรนั่นเอง เขาถึงกล้าซื้อครับเขาถึงกล้าจ่ายถูกไหมครับ นะครับมานั่งดู นั่นดูนี่ดูนู่นมันมันใช่ไหมครับ นะครับเนาะ คุณอยากเป็นนะครับคุณก็ดูคนที่เขา มีประสบการณ์ซื้อขายจริงๆนะครับเนาะ ไม่ใช่พูด คือเข้าใจนะนะครับว่าทุกคนเรามันคือมันไม่รู้นะครับนะบางทีมันก็หลงครับนะครับมันหลง นะครับแต่คุณฟังผมฟังหลายๆคนคุณเอาไปลองใช้ดูนะครับเอาไปลองใช้ดูนะครับสิ่งไหนมัน มีประโยชน์ก็เอาไปสิ่งไหนไม่มีประโยชน์ก็เขี่ยมันทิ้งเสียเวลา นะครับมานั่งดูในสิ่งที่ คนอื่นเขาไม่ดูอ่ะคนเป็นพระเขาไม่ดูอ่ะมันตลกนะครับเนาะมันมันมันตลกครับนะครับ เออนะครับบางคนก็จับจุดไม่ถูกนะครับเฮ้ยดูขอบดูขอบดูพระจับพระมาไม่ดูคือเขาไม่ดูพระเลยนะ <laughs> เขาส่องขอบจริงๆนะครับหรือไปดูจุดจ่ายตังดูติ่งก็ดูติ่งจริงๆครับนะครับ เออนะครับแล้วผมถามจริงๆครับนะครับคนที่ทำพระเก๊อ่ะเขาคุณรู้เขาก็รู้ครับ นะครับถ้าเขาไปทำติ่งทำขอบทำติ่งทำนั่นทำนี่ ใครอะครับซวยคุณอะซวยครับนะครับ ซื้อพระเก๊ครับเนาะ นะครับอันนี้อยากจะบอกกันนะครับเนาะก็คือเป็น เป็นเทคนิคแล้วกันนะครับเนาะเป็นเทคนิคนะครับจุดสำคัญในการดูพระแท้นะครับที่มันสำคัญมากๆนะสำหรับผมนะครับเนาะ นี่นะครับไม่งั้นมันซื้อขายกันไม่ได้แล้วครับนะพระในกรอบนะครับเนาะถูกไหมครับ นะครับแต่หลักใหญ่ใจความนะครับนะดู แยกพระแท้กับพระเก๊ให้ออกก่อนนะครับแล้วดูพระแท้บ่อยๆนะครับไม่ใช่จับอยู่แต่พระเก๊นะครับคุณก็จะวงวนวงคือวงวังวนอยู่กับพระเก๊นั่นแหละนะครับเนาะมันก็จะจำภาพนะเขาเรียกว่าตากลับนะครับเนาะ ดูเก๊เป็นแท้นั่นเองนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะต้องขออนุญาตนะครับติดจอมาแล้วนะนะครับ ก็อ่ะมาดูแนวทางการเล่นหานะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะนะครับพระรุ่นนี้นะพี่นะนะ สิ่งที่ใช้ดูอย่างหนึ่งก็คือนะครับเนาะเนี่ยนะครับ นี่นะพี่จะเป็นหลังปาดนะพี่แล้วก็เนี่ยชะแลกนะครับชะแลกนะครับที่ ที่ใช้ดูนะครับความความสำคัญพระรุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับหลังปาดนะนะครับดูเนื้อหาความเก่าของพระปีศูนย์ห้านะครับเนาะ แล้วก็เนี่ยนะครับชะแลกนะครับเหมือนหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมนะ แล้วดูนะครับตรงที่ชะแลกเปิดนะครับ นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยศูนย์ห้านะครับเนื้อดินเก่านะครับเนาะ เห็นไหมครับ นะ นะครับ นี่นะครับเนาะก็ดูเนื้อหานะครับเนื้อหามันก็ต้องรวมรวมไปถึงธรรมชาติความเก่าอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับคุณดูให้ผสมผสานกันนะครับผมนะ ก็นะครับเดี๋ยว นี่นะครับ พระปีศูนย์ห้านะครับสร้างหลายพิมพ์นะครับเนาะเห็นไหมครับ ดูนะชะแลกเห็นไหมครับ เนี่ยชะแลกเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ เป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ขุนแผนนะครับแต่ชะแลกเห็นไหมครับนะ เป็นเอกลักษณ์ของพระปีศูนย์ห้าเนื้อดินท่านนะครับเนาะของหลวงพ่อทาบนะครับปีศูนย์ห้านะครับชะแลกนะครับผม ทำพระให้พระดูง่ายนะครับแต่นะครับนะ ผมพูดอย่างนี้นะครับนะบางองค์ก็ไม่ลงนะนะครับ หลังกาบหมากบางองค์ก็หลังเรียบนะนะครับผมพูด ในจุดที่มันทำให้พระดูง่ายนะครับเนาะกาบหมากแล้วก็ชะแลกนะครับเนาะ นะครับพูดกันนะครับฟังข้อมูลหลายๆอย่างนะครับฟังให้จบนะครับนะไม่ใช่แบบ ผมพูดอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะมาแบบนี่มันไม่มีมันถูกครับนะบางองค์มันก็ไม่มีนะครับนะบางองค์เขาก็ไม่ได้ลงชะแลกนะครับเนาะเห็นไหมครับชะแลกนะครับเนาะ นะครับ นี่ชะแลกเห็นไหมครับ ก็มีนะครับนะขุนแผนสะพายดาบมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะ นะครับแยกย่อยอีกนะแล้วก็มีขุนแผน ที่ไม่ใช่สะพายดาบอีกนะนะครับเนาะ ก็มีพิมพ์นางกงนางกวักนะครับเป็นภาพปีศูนย์ห้านะครับผมนี่ ก็ปึ๊บ ก็ ปึ๊บอ่า มาลงกล้องสองกันนะครับผม นี่นะครับเนาะพระขุนแผนนะครับสะพายดาบหลวงพ่อทาบนะครับดูชะแลกนะนะครับ ความเก่าของชะแลกแล้วดูหน้าท่านนะครับตรงชะแลกเปิดได้ไหมครับเนื้อหาก็เก่านะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับผมนะ อันนี้พระปีศูนย์ห้านะครับเนาะ พิธีใหญ่พิธีดีนะครับเนาะมีหลวงปู่ทิมนะครับหลวงพ่อหอมชากหมากหลวงพ่อรัตมารวมเสกนะครับ นะครับดูนะครับหลังปาดนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะเนี่ย หลังปาดนะพี่เห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะวิธีการสร้างของท่านนะครับ ให้ดูความเก่าของเนื้อหานะครับ นี่นะ เห็นไหมครับคราบชะแลกนะครับ นี่นะครับผม ดูนะครับชะแลกเก้าครับนะครับเหมือนหลวงพ่อสดนะนะครับเหมือนหลวงพ่อสดวัดวัด วัดปากน้ำนะครับเนาะ มันเป็นเทคโนโลยีในสมัยนั้นนะครับเนาะที่ เก็บรักษาพระเครื่องนะครับก็เหมือนรักเก่านั่นแหละนะครับผมนะ เหมือนรักเก่าเหมือนอะไรนะครับผมนะนี่นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นะ นะครับก็เหมือนคนที่ผมพูดความสำคัญของจุดสำคัญในการดูพระแท้นะครับเนาะนะครับ นะครับคนที่เขาดูนะครับเนี่ย นะครับ เนื้อผงปีหนึ่งสี่ปีหนึ่งสี่เป็นนะครับว่านเก่านะครับลักเก่าชะแลกเก่าถูกไหมครับว่านเก่าชะแลกเก่านะครับตะกั่วเก่าครับโลหะเก่านะครับเนาะถูกไหมครับเขาดูออกครับเขาดูเนื้อหาปุ๊บนะครับ พิมพ์เขาไม่รู้หรอกครับนะครับเขาดูเนื้อหาปุ๊บนะครับพระเฮ้ย หล่อเก่าโลหะเก่าเว้ยเขาคมชัดเว้ยนะครับเขาคมชัด อย่างเงี้ยนะครับเนาะเขาไม่รู้จักอย่างเงี้ยเขาก็เฮ้ย พาณิชย์นะเขาก็เอามาแล้วเขาก็ไปขายเป็น พระแท้ไม่รู้ที่ครับนะครับอ่ะนะครับเหมือนเนี่ยเห็นไหมครับตะกั่วเก่าเห็นไหมครับเนื้อหาก็คือเนื้อหาถูกไหมครับ ดูเนื้อหาเนี่ยมันรวมไปถึงความเก่ารวมถึงทุกอย่างไหมครับไขตะกงตะกั่วถูกไหมครับต่อให้เป็นพิมพ์อะไรก็ช่างครับจะเป็นพิมพ์สมมติเป็นพิมพ์กล้องแล้วกันนะครับเนาะเนื้อตะกั่วจะเป็นพิมพ์กล้องเนี่ยกล้องสองพาเนี่ย นะครับ เฮ้ยเก่าเว้ย แต่พิมพ์นี้ไม่รู้จัก ถูกไหมครับเขาถึงมีพระแท้ไม่รู้ที่พระดีไม่รู้วัดครับนะครับเพราะสิ่งนี้แหละครับนะเนื้อหาเนี่ย นะครับมันสำคัญครับนะครับเนาะมันทำให้ นะครับ มันทำให้การศึกษาพระเป็นเรื่องง่ายด้วยนะครับแล้วมันไม่ปวดหัวนะครับนะถ้าคุณมา อุ้ยกู อันนี้คือไม่รู้นะครับแนวทางใครสอนก็ก็แล้วแต่นะครับ นะครับ แม่ตุ่มตุ่มที่ห้าเนี่ยมันต้องมีจุดตรงนี้เว้ยนะครับนะมันต้องมีจุดตรงนี้นะครับนะสมมุตินะครับจุดจุดตรงนี้ นะครับแล้วพระเครื่องในประเทศไทยอ่ะมีเป็นเป็นแสนแสนรุ่นครับนะครับคุณจะไปนั่งจำตุดจำติ่งจำนู่นจำนี่นะครับ แค่อ่านหนังสือสอบนะครับ มันยังปวดหัวเลยพี่นะคุณไปนั่งจำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ปวดหัวครับแล้วคุณก็จะเบื่อนะครับคุณก็จะเล่นพระไม่เป็นสักทีหรอก นะครับคุณก็จะไปนั่งจำอะไรก็ไม่รู้นะครับในสิ่งที่ ในคือในสิ่งที่ เขาบอก เขาบอกบางทีเขาบอกในจุดที่ของเขาอยู่ในมือเข้าใจผมไหมครับ นะครับพวกนี้นะครับมันเกิดจากการผลิตครับนะครับมันจะมีไม่มีถูกไหมครับจะมีไม่มีก็ได้นะครับสมมุติอ่ะปั๊มไปนานๆตึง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 แบบว่า แบบใช้แม่พิมพ์ไปนานๆนะครับเนาะมีเศษผงอะเหลือ ไปอุดรูนู้นไปอุดรูตรงนี้พอดีก็เก๊สิครับถูกไหมครับ การผลิตครับนะครับมันมีเป็นไปได้หมดนั่นแหละแต่มันที่ทำมันทำมันจะเหมือนกันหมดคือเนื้อหาครับนะครับต่อให้มันมีหรือไม่มีเนื้อหามันก็โซนเดียวกันนั่นแหละ นะครับเนี่ยพระองค์นี้ดูง่ายเพราะโซนเนื้อหาครับแล้วก็ความคมชัดนี่แหละนะครับ แค่นี้เองนะครับเนาะสองจุดที่ ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะนะจุดสำคัญในการดูพระแท้นะครับผมนะจุดอื่นใช้ดูได้ครับนะครับแต่เป็นองค์ประกอบนะครับเนาะ จะมาติ่งจะมีติ่งมีขีดวิธีการสร้างนู่นนี่ดูได้ครับขอบตรงขอบตัดดูได้ครับนะครับแต่มันเป็นองค์ประกอบนะครับ นะครับเซียนพระนะครับเนาะเข้าเร็วออกเร็วนะครับผมนะส่องนานราคาแพง นะผมพูดถึงสายพาณิชย์นะ ส่องนานราคาแพงส่องนานราคาขึ้น นะ เจอพระผมจะบอกไว้ให้นะครับ ยืนส่องอยู่นั่นล่ะพินิจพิเคราะห์คนขายเขารู้ครับว่าเอ้ย เหมือนปลามันเริ่มตอดเหยื่อเห็นไหมครับเวลาเราตกปลามันจึ๊ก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 ถูกไหมครับ นะครับส่องนานราคาแพงครับเข้าเร็วออกเร็วนะครับผมนะปลาเขาถึงนี่แหละนะครับเซียนพระเขาถึงแบบบางคนเห็นไหมครับที่แบบเฮ้ยคุณไม่จับส่องทุกองค์เลยเหรอเหมือนอาจารย์บอยอาจารย์พจน์เห็นไหมครับที่มีคนไปขายเขาเขี่ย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  ผ่านเขี่ยเขี่ยเขี่ยอย่างนี้แหละครับ นะครับเนาะแต่เขาทำอีกอย่างนะครับแต่หลายๆคนเขาทำอีกอย่างแต่เขาบอกอีกอย่างรู้ไหมครับเออ นะครับเนาะ อันเนี้ยเป็นไอ้นี่นะครับเนาะมานะครับ คืออาจารย์นะหรือหรือเพื่อนผมบางคนนะครับเนาะ เขาจะไม่ส่องเลยนะเขาหยิบพระขึ้นมาปุ๊บมองเหมือนที่ผมพูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ส่องเลยนะเท่าไหร่ เร็วๆเลยนะครับเนี่ยยังไม่ส่องเลยเท่าไหร่ครับ ทำไมเขาจบได้ครับ อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่ไม่ได้แกะกรอบเลยส่องยังไม่ส่องด้วย ถูกไหมครับ แล้วเขาดูอะไรอะครับถูกไหมครับเออนะผมอยากจะฝากอยากจะฝากเพื่อนๆพี่นะครับว่าจุดสำคัญนะครับที่ควรเอาไป ศึกษาและฝึกฝนนะครับนะอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะครับนะแต่มันก็ใช้ดูได้หมดนั่นแหละนะครับผมนะ ก็เอาเสริมเสริมเพื่อเพิ่มกันไปนะครับเนาะ จะได้ เล่นพระเป็นดูพระได้นะครับเนาะเอาวิชาไป หารายได้เข้าครอบครัวนะครับเนาะอาจจะเป็นรายได้เสริมก็ได้นะครับเนาะเพราะคนเก่งเขาเก่งอยู่แล้วแหละที่เขาหากินกับพระนะครับเขาเก่งอยู่แล้วมันเป็นวิชาของเขานะครับแต่สำหรับคนที่ มนุษย์เงินเดือนมนุษย์โรงงานนะครับเนาะเป็นแล้วแต่ใจชอบทางด้านนี้นะครับจะได้ไม่หลงงมงายนะครับเนาะจะมาแบบ พระถูกพระถูกจะเห็นแต่ของถูกนะครับเนาะของถูกสามร้อยห้าร้อยมันก็เงินครับ ถูกไหมครับมันก็เงินครับผมนะ สู้คุณกั้นใจไปเอาแพงๆหน่อยนะครับนะ สามร้อยสิบองค์ก็สามพันถูกไหมครับยี่สิบองค์ก็หกพันนะครับคุณกั้นใจไว้นะครับ แล้วคุณกั้นใจไปเอาของดีพระแท้นะครับแล้วมันก็จะมีนะ มันก็จะได้ครูมันก็จะได้ภาพจำของพระแท้อย่างเงี้ย ถูกไหมครับคุณนั่งส่องสามร้อยห้าร้อยนะครับเนาะ สามร้อยห้าร้อยพระเก๊นะครับเนาะเนี่ยอ่ะ นี่นะครับสามร้อยห้าร้อยพระเก๊อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเนื้อหาสดๆใหม่ๆอย่างเงี้ยคุณก็ว่าเฮ้ย แล้วคุณก็จะมีภาพจำอย่างนี้ถูกไหมครับสามร้อยห้าร้อยนะครับเนาะแต่ถ้า เนี่ยนะครับเนาะถูกไหมครับภาพจำคุณก็จะมี นะครับคุณก็จะใช้แบบนี้ได้นะครับแล้วมันก็ มันเป็นการลงทุนที่งอกเงยนะไม่มีนะ งอกเงยแล้วก็มาใช้เราก็จะมีวิชาความรู้นะครับผมนะอ่ะนะครับเนาะ อันนี้เนื้อองค์อันนี้องค์ครูเนื้อผงถูกไหมครับนะครับอันนี้ก็องค์ครูเนื้อตะกั่วถูกไหมครับนะภาพจำนะครับอันนี้องค์ครูเนื้อดินลงชะแลกชะแลกเก่านะครับไปหารักเก่ามา หาพระรักเก่ามาโลหะเก่ามาถูกไหมครับ อ่ะเดี๋ยว อันนี้อ่ะโลหะเก่าเห็นไหมครับเนี่ย นะครับองค์ครูครับนะครับมันจะเป็นภาพจำนะครับผมนะ บางคนนะพูดเยินเยอะนะครับเอาง่ายๆนะครับนะผมเป็นแอดมินนะผมเคยเป็นแอดมิน แต่ตอนผมมาทำช่อง YouTube ผมก็ขอเขาออกมานะครับมันไม่มีเวลานะครับทั้งงานประจำแล้วก็ มาทำช่องนะนะครับบางทีก็ ทำช่องอ่ะนะครับมันจะมีคนทักมาถามใน ไลน์ ในเฟซนะครับแท้ไหมพี่ดีไหมพี่อย่างเงี้ยนะครับแรกๆผมก็ตอบนะครับแต่หลังๆปัญหามันเยอะผมเลยไม่ได้รับเช็คพระแล้วนะนะครับ สมัยแรกๆอ่ะมันมีคือไม่ได้ตอบไม่ได้ช่วยเขาไปตอบในกลุ่มเช็คพระนะครับแค่ตอบของตัวเองนี่ก็วุ่นวายแล้วนะครับผมก็เลยขอเขาออกมานะครับแล้วมันจะมีแอดมินนะครับเนาะนะครับ แอดมินเนี่ยนะครับ คนเก่งๆนะครับพี่ หัวหน้าแอดมินเนี่ยเขาเรียกอะไรวะคนที่ หัวหน้าแอดมินแล้วกันนะครับนะที่ที่เขาไปแบบ ไปเรียกคนมาช่วยนะครับก็ก็เอาคนอื่นมาช่วยก็จะมีแอดมินแบบ จะมีคนแบบว่าขอเข้ามาเป็นแอดมินนะนะครับก็คือ จะเหมือน up power ตัวเองนะครับว่าเฮ้ยกูอยู่กลุ่มเช็คพระอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อเขา จะไปหากินในทางที่ไม่ดีแล้วกันนะครับเนาะก็เหมือน ก็เหมือนกรรมการพระนั่นแหละที่ขอเข้าไปเพื่อที่จะ up power นั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละอ้างว่าตัวเองเป็นแอดมินอ้างว่าตัวเองเป็นกรรมการมันก็มีทุกกลุ่มนั่นแหละนะผมไม่ได้ว่าใครนะครับนะอันนี้ก็พูดถึง โลกความจริงนะครับผมนะ <coughs> ก็เข้ามาครับนะครับ ถ้านะครับคนที่เข้ามาคือผมด้วยความที่ผมไม่มีเวลานะครับเขามาก็ ก็จะมีสมมุติมาถามพระนะแท้ไหมครับดีไหมครับนะครับผมก็ผมก็คือคือสไตล์ผมนะ ก็คือดูดีครับดูแท้ครับดูดีครับดูดีดูแท้ครับนะครับ ถ้าไม่ดีก็คือนะครับ ดูยังไม่ดีครับคือยังไม่ผ่านครับนะครับก็คือแค่นี้เองนะครับแต่ถ้านะครับแต่ถ้าคนที่ไม่มีความรู้นะครับ เขาจะตอบแบบกลัวผิดอ่ะนะครับโอ้โหเฟซนะไอข้อความเฟซอ่ะจะพิมพ์ประมาณเกือบยี่สิบบรรทัดอ่ะ นะครับพระรุ่นนี้นะนะครับเนื้อหาอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ของคุณก็ถือว่าดูยากนะแต่มันก็จะดูง่ายมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่มันก็อาจจะมีผิดพลาดผิดเพี้ยนจากการดูภาพก็คือจะไล่เหตุผลไว้รองรับความคิดตัวเองตลอดนะครับเนาะมันแค่นั้นเอง นะครับแต่ถ้าสิ่งที่ผมดูไม่ดีนะครับมันก็มีครับที่คนแบบ ลั้นนะนะนะครับคนลั้น ก็คือไอ้แบบว่าโลกสวยที่ว่าของข้าแท้ตลอดนะครับผมก็ผมดูไม่ดีครับอ้าวคุณดูไม่ดียังไง เนี่ยใครๆก็ว่าดูใครๆก็ว่าดีคนแถวนั้นคนนี้ก็ว่าดีอ่ะผมก็บอกว่าผมก็เกลียดขี้เกียจตัดรำคาญนะครับผมก็บอกว่าเอางี้ละกันนะครับนะ คุณเชื่อใครนะครับคือหมายถึงว่าคุณเชื่อสถาบันไหน นะครับว่าไปออกบัตรของอาจารย์โทนอาจารย์บอยอาจารย์อะไรก็ได้นะครับหรืองานประกวดก็ได้คุณเชื่อสถาบันไหนคุณเชื่องานอะไรดีกว่านะครับ คุณเดิมพันกับผมไหมนะครับว่าพระองค์นี้เก๊นะครับคุณลองเอาไปส่งคือนัดเจอกันนะครับคุณลองไปส่ง นะครับเดิมพันกันสักสองหมื่นไหมนะครับผมคนอย่างนี้นะ นะครับถ้าคุณคิดว่าของคุณใช่แล้วผมดูเก๊นะครับผมคือดูเก๊ก็คือเก๊อะ เพราะอย่างว่าประสบการณ์เรานะครับเนาะนะครับ นะครับจะมาบอกว่าเฮ้ยเอาพระแท้มาดูผมไม่มีหรอกครับแต่ถ้าทำไมผมดูผมถึงดูรู้ว่าเก๊เพราะผมเคยโดนมา ถูกไหมครับผมเคยโดนมาครับนะครับผมบอกตลอดนะครับว่าวงการซื้อขายนะครับผม ผมถอยออกมาเป็นนักสะสมนะครับแต่ผมก็มี ผมมีหมดนั่นแหละนะครับไม่ต้องมาบอกผมหรอกผมมีหมดนะครับเนาะ นะครับ ผมเคยผ่านมาเหมือนกันครับนะครับมันก็แค่นั้นเองนะอันนี้บอกกล่าวกัน นะครับที่ผมมาจุดสำคัญในการดูพระมันเป็นประสบการณ์ครับพี่นะครับเราไม่ห่วงกัน นะครับก็คนที่ยังอยู่พาณิชย์อยู่นะที่เป็นซื้อขายพระอยู่นะครับก็ไม่ต้องมองผมเป็น ศัตรูอะไรนะนะครับเราก็บอกกล่าวกันนะครับเนาะเพราะผมนะครับผมทำช่อง YouTube เนี่ยนะครับพระผมลงวันละองค์ครับนะครับวันละองค์นะครับนะ ในกลุ่มเฟซผมก็ไม่ได้มีไปไล่ขายไม่มีไลฟ์สดไม่มีอะไรนะครับนะเฟซก็เอาพระองค์นี้แหละไปลงนะครับผมลงพระวันละองค์นะครับนะผมไม่ได้มีหน้าร้านขายพระตู้ตู้ตู้ขายพระไม่มีหน้าร้านขายพระไม่มีไลฟ์สดขายพระครับนะครับเรา สะสมนะครับเราพูดบอกกล่าวกันนะนะครับเราไม่ได้โจมตีกันนะครับผมนะ คือไม่ใช่แบบเฮ้ย อันนี้มันเก๊เก๊เก๊นะครับเอาของผมดีกว่าของผมแท้ไม่ใช่นะมีนะ เราบอกกล่าวกันในมุมของมองของนักสะสมนะครับผมในมุมมองของคนสะสมพระ นะครับผมนะก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนะครับนะที่แวะก็มารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันนะตลอดมานะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับนะถ้าพอจะได้ แนวทางพอจะได้ความรู้นะในการเล่นพระสะสมพระนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ